นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเปิดเผยว่ามองภาพการเมืองใหญ่เวลานี้ไม่มีทางที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะยอมปล่อยมือจากอำนาจด้วยความสำนึกว่าได้สร้างความเสียหายไว้กับประเทศมีแต่จะหาช่องทางรักษาอำนาจและลากดึงกันไปข้างหน้าและเชื่อว่าความขัดแย้งภายในกลุ่ม3ป.ยังมีอยู่จริง แต่คงไม่ข้ามพ้นผลประโยชน์ทางการเมืองเพราะอำนาจที่ผูกไว้ร่วมกัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าจะมีการยุบสภาอย่างเร็วก็หลังการประชุมเอเปกแต่ไม่ใช่การยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน เป็นเพียงการช่วงชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้งเท่านั้นเพราะสุดท้ายพรรคฝ่ายรัฐบาลก็ได้เปรียบ นายณัฐวุฒิกล่าวต่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนต้องรู้เท่าทันและต้องตัดสินใจร่วมกันให้ได้ว่าถึงที่สุดก้าวแรกในการเอาชนะอำนาจนี้คืออะไรสำหรับผมเชื่อว่าการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งและเทคะแนนให้พรรคการเมืองในฝั่งประชาธิปไตยชนะเพื่อยืนค้ำไว้ก่อนและร่วมมือกันของพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยยุติกลไกการสืบทอดอำนาจคือทางเลือกที่เป็นไปได้ที่สุด ถามถึงความเป็นไปได้ที่จะไม่เกิดการเลือกตั้งหากพลเอกประยุทธ์ต้องการรักษาการเพื่ออยู่ยาวต่อไปนายณัฐวุฒิกล่าวว่าการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ตราบใดที่รัฐธรรมนูญยังประกาศใช้กลไกต่างๆแม้จะบิดเบี้ยวแต่ก็ยังทำหน้าที่ได้อยู่ขอเชื่อไว้ก่อนว่าจะมีการเลือกตั้งในต้นปีหน้าหรืออย่างช้ากลางปีหน้าเพราะเป็นวิธีที่สันติและชอบธรรมที่สุดต่อเมื่อเห็นสัญญาชัดเจนว่าจะไม่มีการเลือกตั้งถึงเวลานั้นค่อยว่ากันอีกครั้งถามต่อว่าการลงถนนชุมนุมในเวลานี้จะเหมาะสมหรือไม่นายณัฐวุฒิกล่าวว่าเคารพในการตัดสินใจของทุกฝ่ายและไม่มีศักยภาพที่จะไปตัดสินว่าเหมาะสมหรือไม่แต่เชื่อในวิจารณญาณของแต่ละฝ่ายว่าจะรับผิดชอบการเคลื่อนไหวของตัวเองได้มองว่าไม่มีกลุ่มไหนเจตนาร้ายต่อบ้านเมืองทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าในแง่ดีถือเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะผู้นำจะต้องลงไปรับทราบปัญหาอย่างแท้จริง แต่ต้องระมัดระวังไม่ใช้อำนาจหน้าที่และภาษีประชาชนไปแสวงหาผลประโยชน์หรือหาเสียงแอบแฝงแต่หากมองในมุมการเมืองจะพบว่าการลงพื้นที่ของทั้งสองคนเป็นการลงพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์ไปซ้ำรอยพลเอกประวิตรถ้าเปรียบเป็นภาษาวัยรุ่น อาจจะใช้คำว่าขิงกันหรือเป็นการแข่งขันกันทางการเมืองเพราะขณะนี้นายกตัวจริงกลับมาแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ